ทำไมไม่ใช่ต่อเต่า ต้นยิง ทำได้ดีครับน้องบอม มาน้องบิ๊กครับบิ๊กตัวนี้ครับ ผู้เล่นระดับ VIP ต้นโอ้ต้น ไม่ลงครับต้นโอ้ยน่าเสียดายหยอดปากห่วงครับสรีระไม่เป็นอุปสรรคครับ ขนาดว่าตุ้มตามสูงแล้วนะครับ หมายเลข5บิ๊กนะครับบิ๊กข้ามมาบิ๊ก บิ๊กมาแบงค์ บิ๊กจด โอ้ยระวังโอ้โหเสียงกระดูก ฟาวลงครับน้องตุ้มตามครับยกมือรับฟาวเลยยกมือรับนักกีฬานะครับ อย่าให้ถามหาคนฟาว หมายเลข10ครับหมายเลข10ครับเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วครับน้อง ต้นเจอต้นดีกว่าต้นแล้วต้นอีก ต้นนี้ยิงไม่ลงต้อง โอ้โห แต้มอยู่ที่4-3ครับ4-3บิ๊กครับบิ๊กแบ็คสกินบิ๊ก ตามมาบอมหลอกบอมให้ตามเฮ้ยโอ้โห ฟรีสกิน ตุ้มตามโอ้โห ต่อใครครับต่อใคร12ยกมือนะครับยกมือ ขอเสียงแมนยูหน่อย ฟาว10หมายเลข10ครับฟาวครั้งที่2ครับตุ้มตาม ไม่ใช่ตุ้มตามเชิญยิ้มนะครับอันนั้นตลกอันนี้ตุ้มตามเกาหลีครับสัญชาติลาวมีสาวเป็นพม่า โอ้โหต้นนะขายาวจริงต้นแบงค์ไม่ใช่แบงค์โอ้ยชื่อใกล้กันเหลือเกินครับตุ้มตาม ต้น จากหอการค้าไทยตุ้มตามจากกรุงเทพคริสเตียนนะครับ เนี่ย น้องๆจากไหนกันไม่รู้ครับแต่ว่าเล่นสโมสรแน่นอนครับเล่นลีกอาชีพบาสไทยนะครับ แข็งแรงนะครับนี่ครับน้องบิ๊กครับน้องบิ๊กถ้วยกอครับน้องบิ๊ก
ได้ครับได้ครับ
ถ้วยกอที่ผมว่านี่ก็คือเป็นการลีกบาสสูงสุดในประเทศไทยแล้วนะ โอ้โห ต้นส่งลูกนี้ครับ ผิดคิวไปหน่อยฮะ ต้อง ต้น หลุดไปแล้ว
อ้วนเอ้ย
อ้าวอันนี้ก็ต้นอีกแล้วบอม แบงค์หนักกว่าแบงค์ rebound โอ้ยไม่ฟาวลูกนี้ครับแฟร์ชาร์จครับอาจารย์ดอกฟรีโอ้โห น้องขอโทษขอโพยกันนะครับโอเคขอโทษขอโพยกันหน่อยขอโทษขอโพยกันด้วยขอโทษขอโพยกันด้วย การกีฬานะครับ นักกีฬาที่ดีต้องมีสปิริตไม่ใช่ครับสปิริตนะครับสปิริตนะครับ ทำผิดขอโทษขอโทษเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคครับเอาใหม่ได้นะครับ ลูกกลมๆครับไม่เข้าใครออกใครนะฮะ ฟี่เป็นคนยิงจุดโทษครับฟาวครั้งที่ จุดโทษครั้งที่สองครับ แบงค์ฟาวบุคคลครั้งที่หนึ่งครับติดตาม ฟาวบุคคลไปแล้วแบบฟาวรวม สำหรับฟาวรวมทีมนะครับครั้งที่5เราจะทำการยิงจุดโทษต้น โอ้ ต้นถ้วยกอนะครับ พี่ถ้วยขอนะครับพี่ขอเขาเล่นนะครับ ไม่งั้นไม่ได้เล่นบัดซบจริงๆต้นครับต้นหอการค้าต้องราชภัฏกับตันเหมือนกัน โอ้โห เล่นนะครับโทรี่
โอ้ยเป็นต้องเล่นดีเว้ย
นะครับคือ น้องๆมีสปิริตเป็นนักกีฬานะครับมีสปิริตเป็นนักกีฬานะครับอย่านอกเกมนะครับ ถ้าอยากต่อยกันผมจะพาไปสนามมวยนะครับ ที่สถาบันพละศึกษาเรามีหมดทุกอย่างนะครับเล่นแล้วให้แฟร์ด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนนะครับ โอ้โหบิ๊กหลอกลูกนี้ ลงทาง โอ้ มาใครเร็วครับ ฟรีครับต้น rebound ได้ต้นให้บิ๊กบิ๊กจดบิ๊กบิ๊กบิ๊กหลอกบิ๊กฟิกโร บิ๊กแล้วตามแล้วไหนตามแล้วใครอ่ะตามแล้วฟี่ครับฟี่แล้วต้อง ฟี่อีกครั้ง ฟี่หลอกใครผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าหลอกตัวเองอันครับฟาวอันนะน้องอันนะน้องอันนะ ครับฟาวแล้วยกมือครับน้องอันนะ ฟาวรวมทีมครั้งที่3ครับ ไอ้ครับครั้งที่2ครับนะ ฟาวรวมทีมครั้งที่2ครับทั้งสองทีมต้นเจอแบงค์ต้นเจอแบงค์ลุดมือตุ้มตาม ไม่น่ารอโอ้ยครับนี่แหละครับ ไม่น่ารอครับไอ้นักบาสเกาหลีแบงค์ หน้าตาเป็นอุปสรรคของมันแบงค์บอกความสามารถจริงๆเนี่ยนี่เลย ต้นครับต้นถ้วยกอ ต้นทัพอากาศ บิ๊กโอ้ยฟาวครับฟาวตูมตามนะครับ โอ้ยระวัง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 ครับระวังระวังขอโทษขอโพยครับขอโทษขอโพยกันนะครับ นะครับขอโทษขอโพยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ นักกีฬาบ้านเราเป็นอะไรไม่รู้ครับทำผิดทำถูกผมไม่รู้ละอาจารย์อาจารย์เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจจะเรียกทำไม อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับ ฟุตบอลก็เหมือนกันครับฟรีครับโอ้ ไร้ห่วงไร้แป้นไร้คะแนนไร้อนาคตไม่มีค่ารถไปไหนไม่ได้บอมบอมวางบอลบอมโอ้ยบอมแล้วปิง3 คะแนนปิงโอ้ไร้ห่วงจริงๆไร้ห่วงหายห่วงครับทนหายห่วง
บักปิงเอาไหม
โอ้ยบิ๊กครับแข็งแรงทีเดียวครับเป็นทหารก็อย่างนี้นะครับแบงค์ครับ happy happy ดีพร้อม บิ๊ก3 คะแนนของบิ๊ก ฟาวใคร ยกมือครับยกมือครับ